สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนภาษาพูดและภาษาเขียนกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความสำคัญของการพูดและการเขียนกันก่อนนะคะ การพูดและการเขียนมีความสำคัญต่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันอย่างมาก เพราะว่าเราได้ใช้แสดงความคิดเห็น ความรู้สึกและก็ถ่ายทอดความรู้แก่ผู้อื่น ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้พูดและผู้เขียนจะต้องพิจารณาและเลือกสรรถ้อยคำ สำนวนภาษาที่เหมาะสมกับบุคคล โอกาส และสถานที่ค่ะ ค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูลักษณะของภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ ลักษณะของภาษาพูดนะคะ เป็นภาษาที่ใช้พูดจากันนะคะ ไม่พิถีพิถันในการใช้หลักภาษามากนัก สร้างความรู้สึกที่เป็นกันเองและสุภาพนะคะ คำนึงถึงบุคคลและกาลเทศะ โอกาสที่ใช้นะคะ เช่นการสนทนากับเพื่อนๆนะคะ คนที่สนิทกัน การสัมภาษณ์ การพูดรายงาน การโต้วาที การซื้อขายและอื่นๆนะคะ เป็นโอกาสที่ผู้พูดและผู้ฟังได้สื่อสารกันโดยตรงค่ะ ส่วนภาษาเขียนนะคะ จะมีลักษณะตรงข้ามกับภาษาพูดนะคะ คือเป็นภาษาที่เคร่งครัดต่อการใช้ถ้อยคำ คำนึงถึงหลักภาษาเพื่อให้การสื่อสารได้ถูกต้อง ต้องใช้ถ้อยคำสุภาพนะคะ เลือกใช้คำเหมาะสมกับบุคคลและกาลเทศะ เป็นภาษาที่ใช้ในพิธีการและเป็นทางการ ไม่ใช้คำฟุ่มเฟือยหรือการเล่นคำหรือการเปรียบเทียบต่างๆนะคะ การเขียนใช้ในโอกาสที่มีการบันทึกข้อความจากการฟัง การแสดงความคิดเห็น แสดงความต้องการ การเสนอความรู้ในรูปแบบต่างๆ เช่น การบันทึกรายงานการประชุม การเขียนบรรยายเหตุการณ์จากประสบการณ์ การเขียนบทความสารคดี การย่อยความเรียงความ เอกสารประกอบการพูด การกล่าวรายงาน และคำปราศัยค่ะ ค่ะเด็กๆ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของภาษาพูดนะคะ อย่างแรกภาษาพูดที่ออกเสียงไม่ตรงภาษาเขียนนะคะ ฉันออกเสียงเป็นฉัน เขาออกเสียงเป็นเขา เท่าไรออกเสียงเป็นเท่าระ หรือออกเสียงเป็นหรอ สะอาดออกเสียงเป็นสะอาด มะละกอออกเสียงเป็นมะละกอ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ภาษาพูดที่เป็นภาษาเฉพาะกลุ่มนะคะ วัยโจ๋หมายถึงวัยรุ่น เจ๋งหมายถึงเยี่ยมมาก แห้วหมายถึงผิดหวัง และเซ็งหมายถึงเบื่อหน่าย ตัวอย่างต่อไปนะคะ ภาษาพูดที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศ เวอร์หมายถึงเกินควร ตั๋วหมายถึงบัตรค่ะ หรือภาษาพูดที่แสดงอารมณ์ เช่น ตาย ออกเสียงเป็นตาย ไป ออกเสียงเป็นไป หรอก ออกเสียงเป็นหรอก และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ภาษาพูดที่เปลี่ยนเสียงสระและพยัญชนะ เลิศออกเสียงเป็นเริด พี่ออกเสียงเป็นเพ่ ใช่หรือเปล่า ออกเสียงเป็นใช่ปะ เป็นต้นค่ะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูภาษาพูดที่แปลเป็นภาษาเขียนกันนะคะ ภาษาพูดที่ใช้เป็นตัวอักษรย่อนะคะ เช่น นสพจุด ภาษาเขียนใช้ว่า หนังสือพิมพ์รายวัน สจุดดรจุด ภาษาเขียนใช้ว่า ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ เวลา 06.30 น. จุด ภาษาเขียนใช้ว่า 6:30 น.ค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูภาษาพูดที่แปลเป็นภาษาเขียนนะคะ หมา หมายถึงสุนัข ควาย กระบือ ปวดหัว ปวดศีรษะ เสียถึงแก่กรรม ไหม ภาษาเขียนใช้ว่า ไหม ยังไง อย่างไร อย่างนี้ อย่างนี้ เป็นไง เป็นอย่างไร เอาไงดี ทำอย่างไรดี จริงๆ แล้ว และงานยุ่งชะมัด ภาษาเขียนใช้ว่า มีงานมากค่ะ ค่ะ หมอ ภาษาเขียนใช้ว่าแพทย์ หนัง ภาพยนตร์ หมู สุกร เรือบิน เครื่องบิน ทานหรือกิน รับประทาน เอ็งหรือมึง เธอหรือคุณหรือท่าน เข้าเป้า ภาษาเขียนใช้ว่าสำเร็จตามจุดมุ่งหมายค่ะ ร้อนอกร้อนใจ กระวนกระวาย เป็นหูเป็นตา คอยดูแลให้ ช่องโหว่ ข้อผิดพลาด ซุ่มซ่าม ไม่ระมัดระวัง หวย สลากกินแบ่งรัฐบาล ตีตั๋ว ซื้อบัตร ดูหนัง ชมภาพยนตร์ ของเก๊ ของปลอม และเข้าท่า ภาษาเขียนใช้ว่าเหมาะสมค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นภาษาพูดและภาษาเขียนที่เกี่ยวกับเวลาค่ะ ภาษาพูด 6 โมงเช้า ภาษาเขียนใช้ว่า 6 นาฬิกา 7 โมงเช้า 7 นาฬิกา 8 โมงเช้า 8 นาฬิกา 9 โมงเช้า 9 นาฬิกา 10 โมงเช้า 10 นาฬิกา 11 โมงเช้า 11 นาฬิกา เที่ยงวัน ภาษาเขียนใช้ว่า 12 นาฬิกา บ่ายโมง 13 นาฬิกา บ่าย 2 14 นาฬิกา บ่าย 3 15 นาฬิกา บ่าย 4 16 นาฬิกา บ่าย 5 17 นาฬิกา 6 โมงเย็น ภาษาเขียนใช้ว่า 18 นาฬิกาค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูการเปลี่ยนภาษาพูดให้เป็นภาษาเขียนนะคะ ประโยคตัวอย่างภาษาพูดประโยคแรกนะคะ วิไลพรเขาจะไปเที่ยวเกาะสมุย เปลี่ยนเป็นประโยคภาษาเขียนได้ว่า วิไลพรเขาจะไปเที่ยวเกาะสมุย เธอจะไปเที่ยวภูเก็ตจริงๆหรือ เธอจะไปเที่ยวภูเก็ตจริงๆหรือ ฉันไม่มีเงินในกระเป๋าสักบาท ฉันไม่มีเงินในกระเป๋าสักบาท เรื่องนี้เธอรู้แล้วใช่ไหม เรื่องนี้เธอรู้แล้วใช่ไหม วันนี้มีผู้มาชมการแสดงเยอะแยะ วันนี้มีผู้มาชมการแสดงจำนวนมาก ฉันชอบหนังเรื่องพระนเรศวรมาก ฉันชอบภาพยนตร์เรื่องพระนเรศวรมาก สมชายยืนคอยรถเมล์อยู่ที่หน้าโรงเรียน สมชายยืนคอยรถประจำทางอยู่ที่หน้าโรงเรียน เด็กๆจะสังเกตว่าคำที่คุณครูขีดเส้นใต้นะคะ จะเป็นคำที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนภาษาพูดให้เป็นภาษาเขียนค่ะ คราวนี้เด็กๆลิงก์ไปชมตัวอย่างการสอนของมาดามมดกันนะคะ ในเรื่องภาษาพูดภาษาเขียน จากนั้นอย่าลืมทำแบบทดสอบนะคะ หวังว่าเด็กๆคงได้คะแนนเต็มทุกคนค่ะ สู้ๆค่ะเด็กๆ